เราจะมาดูดวงความรักประจำวันจันทร์ที่ 31 สิงหาคม 2563 นะคะ กับ 4 คำถามยอดฮิตนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่จุดเมนนะคะ ถือว่าถามว่าคนที่เราคบหากันอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ใช่ จะคบหากันรอดไหม ใช่คู่แท้เราไหม ก็ถือว่าคุณผ่านความรักที่เลวร้ายมามากมายนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ คุณก็ได้เจอรักที่ดีแล้วนะคะ เจอรักแท้แล้วก็ให้รักษาไว้ดีๆนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ของคุณได้นะคะ ถ้า มีความเข้าอกเข้าใจกันแล้วก็คลิกกันนะคะ ก็ถือว่าคลิกกันได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะ ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ถามว่าคนที่ คบอยู่นี้นะคะ จะมี โอกาสที่จะพัฒนาจนถึงขั้นแต่งงานแต่งการได้ไหมนะคะ ก็ถือว่าได้เลยนะคะ ถ้าเผื่อเรา มีความรักซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงนะคะ คบหากันแบบจริงใจนะคะ ก็ถือว่ายาวนานนะคะสำหรับคนที่ มีปัญหากับความรักนะคะ เลิกลากันไปนะคะ ก็ถามว่าคนรักเก่านะคะ จะหวนกลับมาหาเราไหมนะคะ จะกลับมารักกันได้เช่นเดิมไหม ก็มีแนวโน้มนะคะ ที่เขา จะกลับมานะคะ แก้ไขข้อผิดพลาดที่ผ่านมานะคะ กลับมาคบหากันเหมือนเดิมได้เลยนะคะ หรือบางคนก็อาจจะช่วงนี้นะคะ รอคอย ยังไม่มีใครที่คบหานะคะ อาจจะเป็นโสดนะคะ รอคอยคนรักเก่ากลับมานะคะ ยังไงคนรักเก่าของคุณกลับมาแน่นอนนะคะ พอมาคบหากันแล้วนะคะ ก็จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะคะ เขาก็ปรับตัวเราเองก็ปรับตัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีมั่นคงขึ้นนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่1ถ้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ คนที่คบหาอยู่ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นรักแท้ของเราอาจจะคบหากันมายาวนานตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะคะ หรือคบหากัน เร็วๆนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดี อาจจะคบหาจาก สถานะจากเพื่อนนะคะ เปลี่ยนมาเป็นแฟนอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วเขาก็มีความจริงใจกับเรานะคะ 1ถ้วยนะคะสำหรับคนโสดถามว่าจะเจอรักแท้ไหมนะคะ คุณเจอรักแท้แน่นอนนะคะ อาจจะต้องเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อนนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นแฟนทีหลังนะคะ ถามว่าคนที่มีปัญหากันนะคะ เลิกลากันไปแล้วนะคะ เรายังรอเขาอยู่นะคะ เขาจะหวนกลับมารักเราเหมือนเดิมไหมนะคะ แม่ขุนทองบอกเลยนะคะ ตัวเราเองก็คิดถึงเขานะคะ เขาก็คิดถึงเรานะคะ ใจเรามันยังผูกพันกันอยู่นะคะ เขากลับมาหาคุณแน่นอน เพียงแต่คุณต้องรอจังหวะนิดนึงนะคะ ให้เวลากับตัวเอง ให้เวลากับตัวเขานะคะ เขากลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ คุณรอคอยได้เลยนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่2ดาบนะคะช่วงนี้นะคะ คนที่คบหาอยู่นะคะถือว่าจะคบหากันไปรอดไหมคบหากันไปได้ไหมก็ต้องดูก่อนนะคะช่วงนี้นะคะว่าเขามีความจริงใจกับเราแค่ไหนนะคะแล้วคุณคบไปนะคะก็อาจจะใช่ก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจกำลังลังเลอยู่นะคะถ้าเผื่อมี2คนนะคะ หรือมากกว่า2คนขึ้นไปคุณก็ต้องคิดพิจารณานะคะเริ่มต้นคบจากเพื่อนเราค่อยๆพัฒนาเป็นแฟนทีหลังนะคะก็ต้องใช้เวลาดูกันนิดนึงนะคะถามว่าคุณจะเจอคู่แท้ไหมนะคะแม่ขุนทองคิดว่าณปัจจุบันนี้นะคะคุณยังไม่เจอคู่แท้นะคะคุณอาจจะเจอคู่แท้ในอนาคตนะคะถ้าเผื่อคนนี้ คนที่คุณมองอยู่นะคะคบหากันไปได้ยาวนานนะคะแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันก็ถือว่าเขาจะเป็นคู่แท้คุณได้ในอนาคตนะคะแต่ยังมีคนอีกมากมายที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะคุณก็อย่าเพิ่งเร่งรีบตัดสินใจในตอนนี้นะคะเพราะ ยังไม่ควรที่จะตัดสินใจว่าจะคบใครในตอนนี้นะคะดูเป็นเพื่อนฝูงก่อนใช้เวลาคบหากันนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณจะได้เจอคู่แท้ไหมนะคะต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะอาจจะ2เดือน ขึ้นไปนะคะตอนนี้นะคะก็จะได้เจอใครที่เข้ามาคบหาเราแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราอาจจะเหงานิดนึงนะคะเดี๋ยวก็จะมีคนให้เข้ามาได้คุยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าพอมาคุยแล้วจะเป็นคู่เลยก็คงไม่ใช่นะคะต้องใช้เวลาคบหากันนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาให้คุยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่นะคะเลิกลากันไปนะคะเขาคนรักเก่าจะหวนกลับมาไหมนะคะเขากลับมาหาคุณแน่นอนนะคะเดี๋ยวจะมีการติดต่อจากเขากลับมานะคะทั้งที่เขาหายไปมากกว่าเดือน2เดือนแล้วนะคะไม่มีการติดต่อเราเลยไม่ได้สนใจใยดีเราเลยนะคะอยู่ๆนะคะเขาก็จะทักทายเรามานะคะแสดงความชัดเจนในการที่อยากจะกลับมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้เขากลับมาก็อย่าไปพูดเรื่องเดิมนะคะเรื่องเก่าๆก็ให้ปล่อยผ่านไปนะคะอย่าไปซ้ำเติมกันนะคะถ้าเขาดีจริงนะคะก็ให้โอกาสหรือให้ เวลานะคะเขานิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาคราวนี้นะคะก็จะมีอะไรที่ดีๆเปลี่ยนแปลงนะคะ เช่นว่าเขาปรับตัวเองเราเองก็ปรับตัวนะคะแล้วก็เป็นความรักที่ดีต่อเนื่องนะคะอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่5ถ้วยนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะถามว่าคนที่คบหากันอยู่ จะคบหากันรอดไหมแม่ขุนทองคิดว่ายังมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะคะถามว่าจะรอดไหมมันก็คงยากพอสมควรนะคะต้องปรับตัวอีกเยอะนะคะที่จะคบหากันไปได้ต่อนะคะก็ต้องเปิดใจที่จะคุยกันตรงๆนะคะอย่าได้เกรงใจหรืออย่าได้หวั่นว่าเขาจะไปนะคะถ้าเขาไม่ใช่คู่เราเขาก็ต้องไปวันยังค่ำนะคะถามว่าคุณจะเจอคู่แท้ไหมคุณเจอแน่นอนนะคะแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะคะต้องใช้เวลานะคะ คนนี้เราก็ต้องเคลียร์ให้ได้ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ไม่นานนะคะคุณก็จะมีคนดีๆเข้ามาพูดคุยกันนะคะให้แก้เหงาไปนะคะหรือมิเช่นนั้นคุณก็อาจจะต้องปรับตัวกับคนนี้ให้มันได้นะคะพูดคุยกันให้เข้าใจนะคะปรับเนื้อปรับตัวกันนะคะถ้าปรับไม่ได้เราก็ต้องถอยออกมานะคะรักตัวเองนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอุปสรรคนะคะในเรื่องของความรักที่ผ่านมาอาจจะต้องห่างกันนะคะหรือเขาไปมีใครอย่างนี้นะคะ คุณรอคอยข่าวของการกลับมาของเขานะคะแม่ขุนทองบอกเลยนะคะไม่นานนี้เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหาคุณต้องใช้เวลานิดนึงนะคะปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิต เรียนรู้คนอื่นไปก่อนนะคะเพื่อเปรียบเทียบกับเรานะคะแล้วเขาจะไม่ไปไหนเลยนะคะถ้าเขากลับมานะคะเพราะเขาจะรู้ว่าคุณรักเขาอย่างแท้จริงนะคะสำหรับคนโสดจะเจอรักแท้ไหมก็อีกยาวไกลนะคะที่จะเจอรักแท้นะคะก็คือคุณต้องเรียนรู้คนอีกมากมายนะคะ ถ้าเจอรักที่ใช่นะคะคนนั้นก็จะคลิกเลยนะคะพอเจอแล้วก็จะคลิกแล้วก็ พูดคุยกันแบบเข้าใจนะคะเข้าอกเข้าใจกันนะคะเป็นลักษณะ เข้าใจกันแบบเพื่อนฝูงก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนามาเป็นแฟนอย่างนี้นะคะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันพอสมควรนะคะทำใจนิ่งๆสบายๆนะคะใครเข้ามาแล้วก็คบหาเป็นเพื่อนเป็นฝูงก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่สังฆราชนะคะหรือไพ่พระนะคะก็ถือว่าคนที่คบหาอยู่ปัจจุบันนี้นะคะไม่ว่าเขาจะเป็น ทำงานอะไรอายุเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเขามีความจริงใจกับการคบหาคุณนะคะยังไงเขากับเราก็สามารถที่จะคบหากันไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะมีปัญหาอุปสรรคอยู่ก็จะแก้ไขกันไปนะคะเคลียร์ตัวเองให้ได้นะคะแล้วก็คบหากันนะคะมีการคบหาถึงขั้นแต่งงานแต่งการนะคะแล้วดวงส่งเสริมซึ่งกันและกันแน่นอนนะคะถามว่าเขาเป็นคู่แท้คุณไหมถ้าเขาเป็นคนดีแบบที่แม่ขุนทองบอกนะคะเขาเป็นคนดีจริงๆนะคะเขาก็สามารถที่จะเป็นคู่แท้เราได้นะคะก็ถือว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคนโสดนะคะถามว่าจะเจอคู่แท้ไหมมีใครเข้ามาไหมนะคะก็ประมาณสัก 4-5 เดือนนี้นะคะคุณจะได้เจอคู่ที่คุณมีความรู้สึกว่าตามโปรไฟล์ที่เราคิดไว้นะคะอาจจะ สักโปรไฟล์ที่เราคิดไว้ 100% นะคะอาจจะ 85% นะคะเข้ามานะคะเราก็อย่ามีสเปคสูงมากเกินไปนะคะก็ถือว่าให้โอกาสทุกคนนะคะให้เรียนรู้เรานะคะเราก็เรียนรู้เขานะคะก็มีการพัฒนาที่จะเป็นคู่แท้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเลิกลากันไปนะคะเขาก็ยังคิดถึงเราเราก็ยังคิดถึงเขาอย่างนี้นะคะยังไงเขากลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ ไม่นานนี้นะคะในเวลาที่เหมาะสมกลับมาแก้ไขในอดีตที่ผ่านมานะคะก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดีความรักก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่7ดาบนะคะ ช่วงนี้คุณคบหาใครอยู่นะคะ ก็ต้องระวังนะคะว่าถามว่าจะไปรอดไหมแม่ขุนทองคิดว่าเขายังมีเรื่องปิดบังเราอยู่นะคะ มีเรื่องที่ ไม่ใช่อยู่นะคะ เขาไม่ใช่คู่แท้ของคุณแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าไปหลงไหลได้ปลื้มหรือเชื่อเขามากนะคะ จนกว่าคุณจะแน่ใจว่าเขาเป็นคนดีจริงๆนะคะ ไม่นานนี้เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาอีกนะคะ ให้คุณได้เรียนรู้นะคะ หนึ่งในนั้นนะคะ ก็จะอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณสักคนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็อย่าเพิ่งรีบเร่งนะคะ ตอนนี้นะคะ คบหาเป็นแก้เหงาพูดคุยกันเป็นเพื่อนฝูงก่อนนะคะ สำหรับ คนคิดว่าจะเป็นคู่แท้ไหมนะคะ คู่แท้ของคุณยังไม่ได้มาในตอนนี้นะคะ อาจจะมีแค่คนเข้ามาคุยนะคะ หลังจากคนนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาคุยในแบบที่ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็มีความชัดเจน มีความจริงใจกว่านี้นะคะ คบหากันไปได้นะคะ ก็สามารถพัฒนาที่จะเป็นคู่แท้กันได้นะคะ ในเวลาที่ใช่จริงๆนะคะ ตอนนี้คุณต้องเรียนรู้คนอีกมากมายนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่นะคะ แฟนเราอาจจะไปคบใครนะคะ หรือเราอาจจะผิดพลาดในเรื่องของ มีปัญหา มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะ ไม่นานนี้นะคะ ความรักคนรักเก่าๆของคนรักเก่าของเรานะคะ ก็จะหวนกลับมาหาเรานะคะ ทำใจให้มันสบายนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาครั้งนี้นะคะ ก็มาแก้ไขในอดีตที่ผิดพลาดไปนะคะ ก็จะสามารถที่จะคบหากันได้นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะหลงผิดไปนะคะ ก็ให้เวลาเขาให้เวลาตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นด้วยดีนะคะ ยังไงก็ได้กลับมาพูดคุยกันคบหากันแน่นอนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ สำหรับคนโสดที่คิดว่าจะเจอคู่แท้ไหมก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการที่จะหาคู่แท้ช่วงนี้นะคะ ต้องปล่อยผ่านไปแม่ขุนทองคิดว่าน่าจะ ใช้เวลาเนิ่นนานจนถึง7เดือนนะคะ ถึงจะเจอคู่ที่ใช่จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครเข้ามาคุยก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงคุยแก้เหงากันไปก่อนนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ได้ไพ่ เดอะสตาร์นะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ คบหากับใครอยู่นะคะ คนที่มีความรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวนะคะ ต่างคนต่างแบบว่ามีความสุขกับการคบหานะคะ ไม่ได้รีบเร่งนะคะ ไม่ได้ ต้องการที่จะไปไวอย่างนี้นะคะ ก็คือหมายถึงว่าคบกันไปเรื่อยๆ ศึกษากันไปเรื่อยๆนะคะ หรือบางคนก็ครองตัวเป็นโสด มีความสุขกับการที่เป็นโสดอย่างนี้นะคะ ถ้ามีคู่หรือมีคนรักก็สามารถที่จะคบหาจนถึงขั้น ลงเอยกันได้เลยนะคะ ก็เป็นคู่แท้กันได้เลยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณคิดหวังที่เขาจะได้คนเก่าหวนกลับมานะคะ เขากลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ให้เขาได้เรียนรู้ชีวิตไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เราต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะ ตัวเราก็ให้เวลากับตัวเองนะคะ เผลอๆก็อาจจะ กลับมาในเวลาที่เหมาะสมแล้วกลับมาครั้งนี้ดีแน่นอนนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ ตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ใครมีปัญหาอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แม่ขุนทองจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในความรักนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ